สบายดี
สบายดี
สวัสดี PFC เบิดทุกคนเด้อมื้อนี้มาถ่ายคลิปกับน้องหนิงทุกคน หลังจากที่พากันกินตำแล้วแล้วบ่ฮู้ว่าคลิปนี้สิได้ลงเรียนกันบ่
น่าจะน้องหนิงลงก้อนเนาะทุกคน
น้องลี่ยังคลิปดองไว้หลาย
หลายดองไว้หลายอยู่
เออ โอเค มื้อนี้หลังจากที่กินตำแล้วแล้วก็เฮาสิมาตกท้ายด้วยของหวานทุกคนเป็นมะม่วงเนาะพอดีกินอันนั้นอยู่ละเห็นมะม่วงมัน
อืม สุก
สุกนี่นี่นี่เหลืองเหลืองหั่นนะทุกคนก็สิมาแมนกิน อันนี้ก็คือสุกขาต้นเลยน้องหนิงบอกว่ามะม่วงอันนี้ให้มันบ่ส้ม
แม่น
กินดิบกับบ่ส้มอันเฮือนกูก็มีต้นหนึงก็กินดิบแล้วบ่ส้มนะ แล้วหักมืดละกินมื้อละหน่วยมื้อละหน่วยบ่ได้กินสุกซ้ำเออปอมเมื่อวานนี้ยังเหลือ4-5หน่วยเลยเออปอมไปจัดการหมดเลย
กินสร้างกับเรือกินเสื้อกับบ่อิ่ม
เออ แท้ละบ่ ก็ยังงึดอยู่ก็4-5หน่วยละหมดเลยมือเดียว
ไม่เยอะวะ โอ้
ใหญ่ก็แต่ว่ามันบ่ได้เป็นอย่างนี้นะ
เอ๊ะเสาอยู่ลาแล้วเสาก็เอามาปอกจักยำยำปอกจักยำยำเพิ่นเป็นคนมักยำแด่เด้ผู้นั้นนะ
เออ แม่นละบ่เคี้ยวตลอดเวลา <laughs> โอเคมามันเฮาเห็นมันสุกเบิ่งจักหน่วยหนึ่งน้องหนิงมายืนอยู่เมื่อกี้นี่พัดเลี้ยวเห็นอยู่พุ่นอีกทุกคน
ทองหน่วยสุกแบบอัน
เฮาสิแม่นมาซิมแล้วก็แม่น
บุ่ม
จงให้ปะติงหน่วยหนึ่ง เอาไปนิ่งจัดการมา สิถ่ายให้น้องหนิงแดให้น้องหนิงแมนแล้วน้องลี่สิแมนมากสูงๆพุ่น เปลี่ยนกัน
เอาตัวนี้ก่อนเหรอ
ฮะ เอาตัวซุกนี่แหละ
มันสิบ่ตกน้ำมันตกน้ำก็เป็นยากมัน
ตกกระย่ามันแล้วบ่
ใช่แล้วปะ มา สิมายาก
เอาจัดการ อุ้ย มึง อู้จุ่ม
จมก็เอาได้
เชี่ยไหม
ไปเอาด้านนั้น
เออไป นี่ไปเอาหน่วยนั้นได้ไหมเออ
โอ้แม่นั่งนี่ก่อนบ่ ไปแม่ที่ฟังนั่นหรอบ่
เออไป
อะไรก็ อะไรก็ไม่รู้ มันเพิ่มคนยังเพิ่มคน
คันว่ามันเฮิมก้นละกะเวลาปอกมามันก็สิสุกเกือบหมดเลยก็
แนวกูกินเมื่อกี้นี่เหรอบ่ แต่ว่าอันนั้น
โอ้มันเฮิมหลายแล้วเด้เนาะ
มันก็สิสุกแล้ว บ่ใกล้แล้วสุกละ
สิกะเบิ่ง บ่แม่นเทบ่เอามีโอ
โอ้้บ่ได้เน่าเด้อ
งามมาก
นี่
มันเด้
เอาเรียกเห็นโอ้เนี่ยมากนั้นเมื่อกี้นี่นะ
เออเลยนั้นคือบ่แม่นลงเลย
แม่นมัน แม่นมาลงเลยซะ
แม่นเทเอามีดมาปอกกินอยู่พี่เลยจึงได้ฟิว
เออจังนั้นก็จึงไปเอา
เออ เดี๋ยวสิแม่นหมดก็เนาะ
อืม
จึงปอกกินบาทเดียว
เอาไปตอนตู้บางเลยเด้อ ให้เพิ่นบายเขา มักแฮงผู้เฒ่านะ
เออ
อย่าว่าแต่ผู้เฒ่าเพราะตรงนี้ก็ยังกินมะม่วงกับข้าว
แต่กูบ่กินก็
กูกิน
มะม่วงมักไม้กับข้าวนี่บ่กินเด็ดขาด เห็นเพิ่นกินทุเรียนบ่ายเขาว่าฉันไม่กินลงได้เด้อ <laughs> ฉันผู้ชอบทุเรียนฉันก็ยังไม่กินเลยกินไม่ลงกินบายเขานะ
โอ้ตัวนี้
มักเพิ่มมักมันคือว่าเลยเนาะ
มันโอ้มันบ่ได้นั้นมันแตกซื่อๆนี่
แตกฟ้าผ้าว่ะหรือว่าไงเด้อ
พุ่นน่ะสุกบ่ไกลได้ เดี๋ยว เอาแม่นอีกตัวนี้ก็แล้วจังสิให้น้องลี่แม่นตัวอันซุ่มๆนั่น
เออ ภาพหน่วยนี้เรางามใช่งามว่าเนาะ
อืม
เรื่องอร่อยๆซะ
ตัวนี้วะ ตัวนี้วะ มันก็
เบิ่ง เอออู้คักแท้
พอดีแซ่บได้สุกแบบ
เออกรอบๆก็หั่น
ยังไล่อยู่ปะ อยู่ทางที่จะเอาบ่เทิง ขึ้นมา
สิเด้อ
คุณ ได้ขึ้นงานนี่แมน
มันเริ่มไล่แล้วบ่เนาะ
อืม
ว้าสะอ่อนหน่วยนี้นะ
งามเนาะเป็นรูปหน้าปก
ไป คักเทคักว่า มาเดี๋ยวสิให้น้องหนิงไปเอามีดแล้วกะเปลี่ยนให้น้องลี่
แมน
แมนอยู่ต้นนั้นแนวเดียวกันติ
แนวเดียว
มันมีสองต้นอันนี้มะม่วง
พูดน่ะมากนั่นน่ะงามงาม
ก็
น่าจะขายแบบมากนี่เลยเนาะ โอ้เพิ่นขายโล 40,000
แต่เพิ่นท่านเอามะม่วงอ่อน
เพิ่น
มาบุ้ม
มาบุ้มมา
แต่ว่าอันนี้
บุ้มถ่านหิน
คือสิคักสุด
<coughs> ว่าน
เรื่องจากต้นเลย
<coughs> ไปเอามีดก่อน เนาะเบิ่งน้องลีสิโซสีมือขึ้นกกไม้ คอยได้ ปลดไม่เกือบ
โคตรได้ นี่
<laughs> เอา เทิงอยู่บ่ขึ้นฮอนนั่นล่ะ
โอ้
เป็นเด้อ
หมด หมดอยู่งานนี่นะ
เทิงอยู่ติ
แมนก็ได้
เออ นี่ บ่เทิง เออเทิงอยู่ผู้คน โอ้ลี่อยู่นี่ก็มีก็
หมด
ขึ้นไปเทิงหันอีก <laughs>
หมดนะสิ หมดดำ
ทำไมกล้องสั้นกับกล้องเธอมันแตกต่างกันจัง โอ้มันสิบ่ตกแตกบ่ เนาะ ไรล่ะ
แล้ว
โอ้
เฮ้ย
โอ้
ไปดูสิ
โอ้ นี่ปิ้นไว้ด้านนี้ก็มีอีกมากนึงนะ
เออ
นี่ทุกคน โอ้บ่แตกก็
บ่เห็นก็อยู่นี่
นี่ บ่เห็นวะ
อยู่นี่เลี้ยวบ่เห็น
ใบไม้บัง
ว่างเด้อ
เดี๋ยวซอกก่อน บ่เห็น เดี๋ยวนี้บ่เห็น อยู่ไส ใบไม้บังบ่เห็น ลงมา เบิ่ง อยู่แถวนั้นแหละงานนั่นแหละ ใบไม้บัง
ลงก่อนจ้ะ
เบิ่ง โอ้แบบนั้น เอา ไปเอาไหม
เดี๋ยว งามขนาดทุกคน
งามกว่าอยู่ตลาดเองวะ เนาะ นี่เหรอ
สิเด้อ
บอกอะไร
เสือ
นี่ ที่เพิ่นเด้
ต้องได้ขึ้นต้นนี้เนาะ
เออขึ้นกกงานจังได นี่ดี มากเลย
เสือ
นี่ นี่ อยู่หันเลยแต่ว่าอยู่เทิงพุ่นมันบังไม้เอาบ่ได้
เออฮันนี้เนาะ
เออ
ย่ามันตัวนั้น ขึ้นไปแล้วบ่เห็น
ถ้าแม่นไล่กันบ่จังไทยให้พี่ๆ FC เบิ่งอีกเทื่อนึงเนาะ
เอามานี่เปลี่ยนกันขึ้น
มัดลายเห็นไหม
เออ รีบขึ้นไปจัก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 ปิดจัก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 
โอ้ตอนน้อยนี่ขึ้นทางกกลงทางปลายให้ได้
แม่พอว่าเป็นลายแล้วไหม คันมันอยู่เหือนไหมนี่บอกคันว่ามันบ่ส้มกับพัด คันว่ามันอัน บ่ส้มแล้วแม่นเลื่อมคันมันส้มแล้วไข่โอ้อันนี้ก็เฮิมในนี้นะ ยังเนาะ
ยัง
แม่
อ๋อมากแม่
อีก4หน่วยทุกคนให้น้องนิ่งขึ้น เบิ่งเด้อ4หน่วยหน่วยคืนอู้จุ๊จุ๊ เอาอีกไข่แต่ว่าบิดแล้วมันลงเลยเนาะมันสุกละ
ตกเลย ถ้าฟ้าลมอีกมันก็ตกเอาแล้ว
อืม โอ้ โอ้ แต่
เบิ่งดูตัวนี้ก็แม่นเหรอ
เออตัวนั้นก็แม่นเออ
แม่นเหรอ พอดีแซ่บเลยค่ะ
เออโอ้ สามหน่วยแล้วอีกหน่วยหนึง
นี่สิเด้
เด้เถึงหันและบ่ เออตัวนั้นล่ะ เออ โอ้ โอ้
ทำไมมันอย่างนี้
คักคักคัก ตัวอยู่เถิงหุ่นบ่แม่นว่ะ
เด้อ
เถิงอีกพุ่นน่ะพุ่นน่ะ ซื้อขึ้นไปพุ่นน่ะ คันโล่นมาแบบนี้คันฟ้าลมแล้วโล่นมาแบบนี้โอ้ยสะอ่อนสุด พุ่นน่ะเบิ่งไง
โอ้ตอนยังน้อยแม่ มากเยอะเนาะ
อืมอืม
มากว่ะเอ้าแต่เพลงเพลงว่า
น้อยเดือกับบ่สู้น้อยทำอิด
เนาะ
อืม
อิดมันเกลี้ยงงาม
อืม
แต่ว่าเป็นแมงเด่น หนึ่ง
โอ้โห สาวสวน เก็บมะม่วง
อีกจังน้อยก็ได้ไปเก็บมากอันนั้นนะทุกคนโอ้มากนี่ก็เพิ่มอยู่วะนี่ เป็นยังบอกอันนั้น
ยังบ่เรื่อง
แต่ละปีฮันโอ้มาเงาะเด้อค่ะดิเอาเทียว่า แต่ปีนี้ไปทารุ่นเบิ่ง ว่าอยู่ส่วนมันสิเป็นบ่
มะเงาะกะโล55ปะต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 ะ
มันเป็นนำอันมันนั่นติ มากไหมนะ ฤดูมัน สุกไหมติ
เพิ่นนำเข้าเด้ช่วงนี้ ของลาวบ่มี
แพงเลย
เออ
กายนี่ขายโล15,000เพิ่นก็ยังว่าแพง
แม่นละปีกายนี่แม่นมักไหม
คือ
อันแบบแพงสุดแล้วแม่น20,000
30
อืม ไป
มากเซอรี่หั่นน่ะ30,000
อืม
เดี๋ยวนี้โอ้40จนบ่อยากซื้อ บ่ซื้อก็ยาก
<laughs> ซื้อก็ได้กินแต่ดำน้วยนึงก็ยามนี้นะ เบิ่งมื้อวานนี่นะซื้อมังกรมังกรหน่วยหนึงแล้วก็มังม่วงหน่วยหนึง30,000
โลนึงได้สามมาก
โตโตโตโหดขนาดทุกคน ผู้เดอว่าอยากมาอยู่ลาว <laughs> ไปนั่งปอกกินวันนี้ทุกคน มาบัดนี้
อันตัวเดียวนี่บ่ดูตัวนี้
เออ
ตัวนี้ซะเนาะ
เออ
หรือว่าเอาไว้คืออันเพิ่นกินผู้เฒ่ากินกับข้าวจะบ่
เออเฮากินตัวเดียวก็ได้เฮานะ
กินตัวเพิ่มเนาะ
อืม
ตัวเพิ่มเพิ่มตัวนี้
อืม
อุ๊ยบ่เพิ่มโพดบ่นี่
เหิมเกินปุยมุยนี่หน่อยนะเด้เออ
เพิ่มก็เกิมเพิ่มแท้เพิ่มว่าเด้
นี่ มะม่วงสดๆจากต้นเลยทุกคน
แต่ว่าหัวมันอยากเป็นแบบนี้ก่อนแต่ละอันมันตั้งเป็น
เป็น อิดคือเนานี่เนาะ
อืม โอ้ สิบกรอบเกินไปบ่
คลิปนี้เดี๋ยวสิเลยถามน้องหนิงเลย FC ฝากมาถามหลาย อัน ตอนน้องหนิงไปไทยเป็นเดินน้องหนิงคือบ่กล้าเว้าภาษาไทย
ฉันบ่กล้าแม่
<laughs> เป็นเด้อล่ะ
ฉันเว้าบ่ออก <laughs> มันเว้าบ่ออก
เว้าบ่ออกว่ะ
อืม
น้องหนิงไปไทยครั้งแรกทุกคน
บ่พูดไทยเลย
ไปไทยครั้งแรกน้องหนิงเกือบแทบสิ บ่ว่าภาษาไทยเลยแม่นบ่
อืม
แบบสั่งอาหารน้องลี่บอกสั่งแม่มึงเอาเด้อกูเอานั่น <laughs> ก็คือน้องลี่กินอะไรก็กินอันนั้นนะทุกคนน้องหนิงบ่กล้าเว้าภาษาไทย
น้องลีวะมึงสิกินอะเด้อ <laughs> น้องนิงก็ว่าเอานั้นเอานี้น้องลีโทร
เออ
ตอนพี่อีทว่าสิโทรแบบอันสั่งอาหารเด้แต่ว่า โทรศัพท์ที่โทรสั่งหั้นนะแม่นของน้องหนิงโทรสั่งแล้วก็บ่มีอันได้เก็บ
ว่าสิถ่ายคลิปอยู่
เออ
น้องหนิงว่าสิอันลองเฮ็ดคลิปพูดไทยอยู่ไทยว่าซั่นเอาไปเอามาบ่ได้เฮ็ดซ้ำ
พูดไทย เจ็บแขว
เออมือที่สิเฮ็ดให้น้องหนิงพะเจ็บแคล FC บอกว่าน้องหนิงทำไมดูเหมือนไม่สนุกเพราะว่าคลิปที่ถ่ายมือนะคะน้องหนิงเจ็บแคลเด้อทุกคน ปวดฟันก็เลย <laughs> บ่ได้ถ่ายซ้ำ
เหงือกพอง
เออเหือกพองเนาะอันแล้วก็เฮาสองคนน่ะน้องหนิงเจ็บแคลเนาะน้องหนิงเจ็บแคลแล้วเฮาสองคนคิดสิไปซื้อยาน้องหนิงว่าเจ็บเหือกบ้าเจ็บเหือกภาษาไทยนี่เว้าเนี่ยเด้อเนาะเฮาก็พากันประมวลผลอยู่ดนเติบทุกคนแล้วก็ไปหานยาแล้วก็ไปว่าอันเดอก็ ปวดฟัน แล้วก็ เฮาว่าอันเดอว่าบ่แม่นเหือกพองนะเฮาเว้าหั่นนะ
เพิ่นว่ามาทำอะไร
อืม
ซื้ออะไรแบบประมาณนี้แหละ
อืม นะ
น้องลีว่าปวดฟัน
เออปวดฟันแล้วเพิ่นว่าเหือกพองไหมเพิ่นบ่เอิ้นเหือกพองนะเพิ่นเอิ้นว่าอันเดอว่า จักลืมละ
เพิ่นว่ามีน้ำโอ๊ยขออนุญาตเว้าเด้อทุกคนเด้อเพิ่นว่ามีน้ำเค็มๆออกจากอัน เด้อบ่ฮู้สิว่า
จากเหือกพองมันบ่ประมาณนั้นแหละ
อืม อืม มา
สรุปก็คือเฮาไปไทยแล้วแล้วเฮา เอาภาษาลาวไปใช้แล้วเฮาสิไปเว้าภาษาไทยหั้นเฮาประมวลผลบ่ได้ทุกคนบางคำน้องลี่ที่ลมกับคนไทยหั้นน่ะน้องลี่ก็บ่ฮู้คือกันเว้าลาวปนไทยไป FC ก็ว่าทำไมไม่พูดลาวเลยเฮาก็คือแบบอยากเว้าภาษาไทยเด้หั้นนะ เอาซิมบัดนี้
อืม
ปาดเรื่องคักเอ้ยจ้อย
อืม
แล้วน้องหนิงก็เป็นคนที่บ่ว่าซิมอเดอสิแซ่บหรือบ่แซ่บก็น่าจะยุ่งอยู่ทุกคน คลิปเดอที่บ่แซ่บก็คือหน้าบ่ยุ่งคลิปเดอแซ่บก็คือหน้ายุ่งเนาะ
บ่ฮู้ว่าเป็นจังมันต้องเป็นอย่างนี้
อืม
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 บ่ฮู้ว่าเป็นจังไดแล้วก็พี่ FC มาทวงว่า น้องหนิงถ้ายิ้มแล้วไม่ทำแบบนี้น่าจะสวยมากเลย
เออ
แต่บ่ฮู้ว่าเป็นเดิมมันตั้งเป็นหรือว่ามันตั้งเป็นบ่จัก
เออมันเป็นอัตโนมัติเด้
อืม แซ่บเด้อนะมาเด้อ
ว่านวะ
อืม แซ่บกะ อืม
อืม มา เดี๋ยวฉันจะซีมเอง
จับกองใส่กัน
นี่โอ้ทางในมันก็เรื่องอ้อยจ้อย ฉันจับเองก็ได้ มาเลยทุกคน
เธอก็ปิ่นง่ายดิฉันนี่สิมันปิ่นจาก เคยยังเยอะ ไม่เคยกินเลยใช่ไหม
มันบ่ได้หวานโพดแล้วก็บ่ได้ว่าส้ม มันหวานแต่มันหวานแบบ พอดีนะเฮาผู้ที่บ่มักหวานเกินไปมันก็เลยว่าพอดีแซ่บ แซ่บ รุ่นนี้พอดีก็ บ่เละ แต่ว่ากินกับข้าวยังบ่ได้รุ่นนี้
ให้มันอัน สุกอีกหน่อยหนึงนะคือเขายำวุ้นนี่แหละ เนื้อมันจะนุ่ม หมดเลย
นุ่มแล้วก็กรอบเนาะ พอดีแซ่บ รุ่นซันนี้พอดีแซ่บ มะม่วงอันนี้คือมะม่วงอันเดียวกันกับเพิ่นขายอยู่ตลาดแหละ
แค่พันเดียวค่ะแหละ
สายพันธุ์เดียวแต่ว่าตัวที่เพิ่นเอาไปขายให้เพิ่นสิเอาตัวดิบ ดิบประมาณ โอ้ดิบก่อนนี้บ่ได้เรื่องเฮามาปาดหั่นแก้มันยังอ่อนยังบ่เข้าฟักดี
อันนี้มันแก่แล้วมันยังอ่อนๆอยู่นะเอาไปนะ
แล้วก็สีส้มได้ของเพิ่นหั่นน่ะ เพิ่นบุ้มท่านหินมันก็เลยว่าสีงามเนาะ
นี่สีงามนะ
ปาดหน่วยนี้ บ่ว่าเลยนี่นะ ความอร่อยความแซ่บ สองคนเฮากินหมดหน่วยหนึงทุกคน เพราะว่ากินตำอิ่มละ อันเรื่องมะม่วง สุกซำนี้หั่นน่ะ แบบลมกันบ่เบิ่งนางบ่แล้วก็ยำเนาะคักสุด <laughs> ยำตุยๆแต่ว่ามันงามสะอ้อนแต่อย่างเดียวสะอ้อนมันงาม
แม่น้องป่านมายำ
ได้แล้วว่าคักอะไรอะวะ
เบิดกระตา
ตัวนี้บ่มีบอนติเลย แต่ว่ามักม่วงอันเพิ่นขายอยู่ตลาดหั่นนะมันก็งามนี่แหละแต่เฮาบ่สะออนเพราะว่า
โอ้มังนี่บูมตกสูงโพด
แท้หน่วยอันแมนอยู่ถึงเพิ่นบ่ตัวนั้น มะม่วงเพิ่นขายก็สิบ่มีที่ตินี่แหละแต่ว่ามันบ่แก่คือว่าหั่นแหละเนาะ อันนี้ละแม่นจากต้นสดๆเลยทุกคน
สดๆจากต้น
นี่ ต้นอยู่หันเหือนอยู่นี่มากินอยู่นี่ทุกคน <laughs> โอเคประมาณนี้เด้อทุกคนเด้อเดี๋ยวคลิปนี้น้องลี่กับน้องหนิงขอตัวลาไปก่อนเด้อเนาะ PBFC ก็ฝากไปติดตามซองหนิงสาวลาวเด้อยังบ่ฮู้ว่าบันไดสิได้เงิน จาก YouTube ก้อนแรกเนาะเฮ็ดได้จักเดือนละ
5-6 เดือนแล้วบ่
อืม
7 เดือน
อืม
ยาปีละโอเดียวนะ
โอเคทุกคน เจอกันคลิปหน้าเด้อบัดนี้เด้อบ๊ายบาย นิ่งสาวลาวเด้อ
ช่วงนี้ก็บ่ทันได้ลงคลิป PPFC จะฟ้าวเลิกติดตามกันเด้อ
<laughs> มันลงบ้าง คืออันน้องรจนาทำบ่ได้ทุกคน FC จนถาม
บ่ลงเลยบ่อันนั้น
โอ้บ่ลงแม่นได้ฮอด2 เดือนแล้วบ่
อืม
FC จนถามว่าน้องรถเลิกทำ YouTube หรือยัง ก็บ่เสิงว่าเลิกแล้วก็บ่เสิงว่าทำเพราะว่าเพิ่นขาเวียกทุกคนเอาหลานช่วงนี้ น้องลี่ไปเวียงพุ่นแหละเพิ่นจึงสิทาย <laughs> อืม
ท้ายเดือนนี้น้องลี่สิไป
โอเค เจอกันคลิปหน้าบัดนี้บ๊ายบาย